วันนี้เนี่ยเราก็จะเน้นไปเรื่องของสแกมเมอร์เลยนะคะ เนื่องจากว่าก็มีไปจับกลุ่มหลาย ๆ เคสนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องของคดีความค่ะ เรามาพูดถึงการเซ็น MOU เพราะว่าเรื่องนี้รัฐบาลให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะ ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ ดังนั้นนะคะทางกระทรวงยุติธรรมเองก็ไปร่วมกับทาง 15 อีก 14 หน่วยงานนะคะ ในการเซ็น MOU ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะคะนำโดยทางท่านพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นางพงศวัสดิ์นิลโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรม และทาง DSI นะคะมีทางท่านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็ได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ร่วมกันทั้งหมด 15 หน่วยงานค่ะ ได้แก่ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงการต่างประเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สมาคมธนาคารไทย สมาคม สถาบันการเงินของรัฐ และกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ในการเซ็น MOU ครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากทางนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานและสักขีพยานในพิธีด้วยค่ะ พร้อมด้วยนะคะยังมีทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขออภัยนะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายนภินทรศรีสรรพาง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสันติปิยทัศน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายโกมลพรหมเพ็งรองปลัดกระทรวงยุติธรรม นายยอดฉัตรสาลิกา ผู้อำนวยการกองกฎหมายรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านกฎหมายและผู้บริหารระดับสูงนะคะ เข้าร่วมในการ เซ็น MOU ในครั้งนี้นะคะ สำหรับบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์สำคัญเลยค่ะ เพื่อเดินหน้าปฏิบัติการเชิงรุกใน 5 ด้านหลักๆเลยนะคะ